ค่ะทุกคน สตรอเบอรี่ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ป้าอ้นค่ะ ตอนนี้ป้าอ้นอยู่บ้านนอกนะคะ บ้านพักตากอากาศค่ะ ป้าอ้นจะมาที่นี่สองอาทิตย์จะมาครั้งหนึ่งค่ะ จะมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าป้าอ้นทำงานเสาร์อาทิตย์อาทิตย์เว้นอาทิตย์เนาะจ้ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ ก่อนที่ป้าอ้นจะกลับบ้านเนาะจ้ะ นี่ค่ะทุกคน สตรอเบอรี่ค่ะ ป้าอ้นจะลงสตรอเบอรี่ไว้เนาะจ้ะ แล้วก็กว่าจะกลับมาก็อีกตั้งสองอาทิตย์ ก็จะลงไว้ อยากรุ่นเหมือนกันค่ะ ลงไว้แต่ไม่มีคนรดน้ำไม่มีคนดูแล คือจะลงทิ้งไว้นะคะ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะอยู่รอดให้ป้าอ้นไหม อันนี้เป็นปีแรกที่ป้าอ้นปลูกเนาะจ้า <laughs> เรามาลุ้นกับป้าอ้นเนาะจ้า <laughs> ค่ะทุกคนเนื่องจากภายในสองอาทิตย์นี้นะคะป้าอ้นไม่มีคนรดน้ำค่ะป้าอ้นก็เลยต้องใช้วิธีนี้แทนการรดน้ำเนาะจ้า ค่ะทุกคนป้าอ้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวป้าอ้นจะมาอัปเดตอีกทีว่าต้นไม้ต้นสตรอเบอรี่ของป้าอ้นกับต้นมะเขือเทศที่ป้าอ้นปลูกมันจะเป็นยังไงนะจ๊ะแต่ว่าวันนี้ป้าอ้นขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ลุงมองอะ